สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 125 พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของทุกๆวันที่ 15 หรือ 30 ของเดือนในช่วงของการใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราก็จะมีการให้ประเด็นในเรื่องของการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตและก็ภาพการตลาดทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพบางครั้งเราก็เอามาประกอบในด้านของแผนการผลิตเช่นที่ผ่านมาเราก็อาจจะพยายามดูแลจัดการให้ผลไม้ของเราเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นหรือบางครั้งเราก็อาจจะเอามาปรับแผนในการชะลอการเก็บเกี่ยวออกไป ทีนี้ในการประเมินนั้นก็จะได้เห็นภาพในส่วนของการผลิตแล้วก็ การตลาดทีนี้ในการตลาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราต้องเข้าใจครับว่ามันเป็นหลักการทางเศรษฐศาสตร์ก็คือเมื่อปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากเมื่อไหร่ สถานการณ์ราคาก็เริ่มอ่อนตัวลงแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ผลผลิตน้อย เราก็จะเห็นภาพว่าสถานการณ์การ ซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องราคาก็จะปรับตัวขึ้นวันนี้เราจะมาประเมินสถานการณ์ในวันที่ 15 คือกลางเดือนมีนาคม เพราะว่าในเวลานี้นะครับช่วงปลายเดือน มีนาคม เราก็จะเห็นภาพแล้วว่ามังคุดในส่วนหนึ่ง มีสุกแก่เล็กน้อยก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว ที่ช่วงปลายเดือนมีนาคมทุเรียนนะครับในส่วนของพันธุ์กระดุมก็มีการเก็บเกี่ยว และก็ในส่วนของผลผลิตชุดใหญ่เป็นชุดทำสารก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูในส่วนของ อย่างอื่นผลไม้อื่นละอย่างเช่นกรณีของลำไยชุดที่จะไปจำหน่ายในช่วงเทศกาลเชงเม้งในเดือน เมษาก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคมซึ่งปีการผลิตนี้สถานการณ์ลำไยก็กลับมาเป็นภาพที่ดีมากทีเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยมีการเหมากันอยู่ที่35พอถึงเวลาใกล้จะเก็บเกี่ยวเอาให้อีก5บาทก็เป็น40บาทก็เป็นข่าวดี ทีนี้เรามาเริ่มต้นจากในส่วนของพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเราก่อนนะครับนั่นก็คือทุเรียน พี่น้องก่อนครับเราจะเห็นภาพว่าการประเมินนี้เป็นการประเมินที่ผ่านมาเราจะเห็นกระดุมเก็บเกี่ยวนะครับอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ ปลาย ราคาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นที่พอใจและกันในส่วนของปลายกุมภานี้ราคาที่มีการเหมากันอยู่กันในระดับ280 285 290 บาทต่อกิโลกรัมคือปลายกุมภาและก็มีนา ในส่วนของทุเรียนรุ่นแรกหมอนทองนะครับก็น่าจะมีการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมปริมาณนั้นมีการคุยกันนะครับว่า ชุดนี้เป็นชุดใหญ่หรือไม่ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ชุดแรก ชุดใหญ่นะครับ ปริมาณนั้นก็อาจจะยังไม่ถึงกับมากเต็มที่แต่ สิ่งที่เรากำลังต้องมองคือ เนื่องจากปีนี้นะครับ ประเมินสถานการณ์โดยภาพรวมของทุเรียน ลองฟังดูนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ผมเองอาจจะแค่ประเมินให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพกว้างๆเท่านั้นเองคงไม่สามารถเอาเป็นตัวเลขได้นั่นก็คือ เราประเมินแล้วว่าปีการผลิต 2565/66 ทุเรียนในภาพการตลาดที่เราเคยคาดว่าจะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดเต็มที่เนี่ย คำว่าเต็มที่ของเราก็คือประมาณ 500,000 ตัน ปรากฏว่า เรามองแล้วว่าปีนี้ทุเรียนน่าจะหายไปในปริมาณที่ค่อนข้างจะมากทีเดียว เรียกว่าประมาณ 20-25% เนี่ยจะหายไปจากตลาด คือในด้านของปริมาณเพราะฉะนั้นตัวเลข curve นี้จะไม่ขึ้นนะครับจะต้องต่ำลงมา ด้วยเหตุผลอะไรหนึ่งภัยธรรมชาติอันเนื่องมาจากภาวะของกระแสลมแรงลมหนาว3ครั้งมีฝนตก ต่อเลาะในเดือนกุมภามีนาก็ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนมีการถ่ายใบ แล้วก็ในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาก็เป็นโรคเพราะฉะนั้นผลผลิตในปีการผลิตนี้ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนแล้วก็ย้ำว่าทุกพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทุเรียนก็ลดหายไปน่าจะถึง 25% ในส่วนของมังคุดเองปีการผลิตนี้ก็จะลดลงเช่นเดียวกันมังคุดปีนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ อันเนื่องมาจาก สาเหตุหลักคือปีที่ผ่านมาเนี่ยมังคุดปริมาณดกถึง 100% เพราะฉะนั้นปีนี้มังคุดจะเหลือแค่เพียง 25% ก็เปรียบเสมือนกับคำพูดของเราคือดก1ปีแล้วก็เว้นน้อย1ปี เราคาดว่าปีนี้มังคุดหลายรุ่นแล้วก็ ปริมาณนั้นจะลดลงมาเหลือแค่ประมาณสัก 25% ในส่วนของลำไยก็เป็นทำสารน้อยเงาะก็กระจายหลายรุ่นนะครับนี่คือพืชเศรษฐกิจที่ เราต้องมองว่าลำไย ก็ถือเป็นพืชส่งออก สรุปคือทุกพืชน้อยลง ในด้านของสิ่งที่เรากำลังจะให้มองต่อก็คือ ช่วงที่ผลไม้เข้าสู่ตลาดสูงสุด เดิมเราคาดการไว้ว่าผลไม้นั้น จะอยู่ในช่วงของปลายเมษาต้นพฤษภาแต่สำหรับปีการผลิตนี้ 2565/66 ทุเรียนส่วนใหญ่ จะเก็บเกี่ยวมากกว่า 50% ในเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนจะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดเต็มที่เลยนะครับจากในช่วงปลายเมษาก็จะย้อนมาตลอดเดือนเมษาซึ่งก็นับว่าเป็นความโชคดีส่วนหนึ่งของเราชาวสวนในเขตตะวันออกเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าผลผลิตชุดใหญ่ตรงเคิร์ฟสูงสุดนี้มาอยู่ที่เดือนพฤษภาปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้นผลผลิตกว่า 80% จะเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นภายในเดือนเมษาปริมาณการใช้น้ำก็น้อยลง ดังนั้นเมื่อเราทราบครับว่าเมื่อผลผลิตชุดใหญ่ในเดือนเมษาหมดของทุเรียนเดือนพฤษภาคมผลผลิตเริ่มน้อยลง เดิมนั้นเขาคาดการไว้ครับว่าเดือนเมษา 300,000 ตัน เดือนพฤษภาคม 200,000 ตันผมเรียนครับว่าจากการประเมินแล้วไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่ถึงขนาดนั้น ตัวเลขน่าจะน้อยกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีผลผลิตชุดหลังที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนพฤษภาหรือในเดือนมิถุนา ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นชาวสวน ซื้อง่ายขายคล่องราคาก็จะปรับตัวขึ้นความต้องการของตลาดก็จะสูง นี่เป็นประเด็นที่ เราอยากจะแสดงให้เห็นภาพ ในส่วนของ ทุเรียนซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ย้ำว่าปีการผลิตนี้ ภัยแล้งค่อนข้างจะรุนแรงตอนนี้น้ำในคลองเนี่ยเริ่มหดหายแต่ก็นับว่าเป็นความโชคดีที่ผลผลิตชุดนี้มาอยู่ในเดือนเมษายนเราเก็บเกี่ยวผลผลิตส่วนใหญ่ไปแล้ว ในด้านของมังคุดครับกระจายหลายรุ่นมีเดือนมีนาเมษาเป็นรุ่นหนึ่งซึ่งรุ่นนี้สวนที่ดกก็นับว่าโชคดีหลังจากนั้นก็ขาดช่วงไปเป็นพฤษภาไปเป็นมิถุนา ซึ่ง ผลผลิตย้ำแล้วว่ากระจายตัว4รุ่นนะครับกำลังจะเก็บ1รุ่น เดือนเมษาอีกรุ่นหนึ่งน้อยพฤษภามากแล้วก็มิถุนา ก็ยังพอมี ดังนั้น เราก็เชื่อว่าสถานการณ์ผลผลิตที่น้อยก็น่าจะราคาก็จะน่าดีนะครับ ในส่วนของลำไยซึ่งเป็นพืชส่งออกตรงนี้อธิบายไปแล้วว่าเราผ่านวิกฤตการณ์ทั้งหมด นี่คือการประเมินในสถานการณ์ภาพการผลิตและการตลาดของไม้ผลเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเรา ในส่วนของสิ่งที่อยากจะนำเรียนคือ กรณีในเรื่องของการจัดการครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเร่งคุณภาพเร่งการเจริญเติบโตเร่งการสุกแก่เราก็จะต้องเดินหน้าเข้ามา แต่ถ้าท่านมีผลผลิตรุ่นหลังมาก อย่างเช่นทุเรียนอยู่ในระยะ2กิโลเราก็ต้องดึงไปด้านหลังซึ่งเป็นการชะลอเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้โอกาสตรงนี้ในการเร่งคุณภาพได้ มาดูในส่วนของมังคุด นะครับ รุ่นที่ออกดอกในเดือนพฤศจิกายนมีน้อยมากครับอาจจะอยู่แค่ประมาณ 3-5% เท่านั้น แล้วก็เป็นบางส่วนนะครับส่วนในออกดอกในเดือนธันวาขาดช่วงครับ น้อยมากมีบางส่วนเล็กน้อยดอกมาออกในเดือนมกราคมเป็นรุ่นที่3กุมภาพันธ์ในรุ่นที่4นี่คือมี4รุ่นเพราะฉะนั้นในส่วนของกรณี มังคุด ก็น่าจะเป็นโอกาสของการตลาดที่ดี ทีนี้มีข่าวสารฝาก ในด้านของพี่น้องเกษตรกรซึ่งตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าหมอทุเรียน เราเนี่ยมันค่อนข้างจะบิดเบี้ยวค่อนข้างจะรูปทรงไม่สวยงาม ถ้าเราจะใช้ปัจจัยช่วยเนี่ย มีปัจจัยอะไรที่ต้นทุนต่ำแล้วก็ได้ผลเร็วนะครับ ผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนว่า อันนี้เป็นคำแนะนำจากในส่วนของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรอย่างในภาพเนี่ย เราทราบครับว่าทุเรียนอายุ 60 70 ถึง 80 วันเนี่ยในสภาวะที่เขามีผลผลิตมากเราก็ต้องให้อาหารมาก เราต้องการผิวที่เขียวสดใส และก็ต้องการเร่งการเจริญเติบโตซึ่งปัจจัยต่างๆทั้งหมดจะมาจากดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุ ในส่วนของน้ำจะเป็นปัจจัยหลักเราจะต้องเริ่มเพิ่มความถี่ จากเว้น2วันมาเป็นเว้น1วันหรือถ้าท่านทำไม่ได้ท่านก็เว้น2วันแต่ท่านก็ต้องเพิ่มเวลาการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาล่าปุ๋ยฟูจิเทคปุ๋ย ในส่วนของหญิงงามปุ๋ยชารี หรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยกระต่ายหรือในส่วนของบริษัทต่างๆเราก็ต้องเติมเข้าไปทีนี้ในการเติมเนี่ย ฝากว่าต้องเติมปริมาณน้อยและก็เติมความถี่ ในส่วนของอาหารเสริมครับสิ่งที่เราอยากจะนำเรียนคือ การบำรุงผล ก็คือ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 อย่างละ 1 ลิตรใส่ยูเรีย นะครับ 46001 กิโลกรัมสำหรับยูเรียชนิดนี้เราอาจจะเป็นยูเรียชนิดเม็ดโฟมได้ อันนี้คือราดทางดินนะครับ ก็จะได้ 15 ถึง 30 ต้นต้นเล็กก็ประมาณ 20 ถึง 30 ต้นนะครับต้นใหญ่ก็ประมาณ 15 ถึง 20 ต้นอันนี้เป็นการเติมทั้งขนาดและก็สีทางดิน ในส่วนของท่านที่ได้สอบถามมา ว่าแล้วถ้าตัวที่พ่นเนี่ยที่เร็ว แล้วก็ใช้ได้ไม้ผลทุกชนิดนะครับ คำแนะนำจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรก็จะมีผลิตภัณฑ์รายละเอียดที่ประหยัดก็คือตัวที่1คือซุปเปอร์ดี100 ซีซี ตัวที่2ครับปุ๋ยยูเรีย 4600 4600 ยูเรียชนิดนี้เป็นยูเรียชนิดพ่นนะครับที่300ถึง400 กรัมท่านอาจจะถามว่า500 กรัมได้ไหมผมเคยใช้แล้วก็ใช้ได้ ตัวต่อมาคือซูเปอร์แอคชั่นนะครับ100ถึง120 ซีซี นี่คือประเด็นในส่วนของตัวที่เราจะพ่นในทุเรียนในลำไยในเงาะในมังคุดเขาสามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ทันทีทีนี้หลายท่านก็บอกว่าอ้าวแล้วในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวหลัก ซุปเปอร์ดีเนี่ยมันคืออะไร ก็มีคำแนะนำนะครับว่าซุปเปอร์ดีก็คือเป็นธาตุอาหารที่ จะไปทำการเปลี่ยนไนโตรเจน ให้เป็นฐานอาหารพลังงานนะครับนี่คือตัวหน้าที่หลัก เขาจะเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นโปรตีนภายในเวลา 6 ชั่วโมงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเร่งการเจริญเติบโตนะครับเพิ่มความสมบูรณ์เพิ่มสีเพิ่มรสชาติ ถามจริงๆในส่วนตรงนี้ว่าเขาคืออะไร ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือในส่วนของ ตัว ธาตุอาหารเข้มข้นนั่นเองนี่คือในส่วนของคำแนะนำ ใน ส่วนของกรณีที่ท่านได้ถามมาว่ามีปัจจัยตัวไหนที่จะไปเพิ่ม ความสดใสเพิ่มขนาดเร่งคุณภาพเร่ง การเจริญเติบโตของผลไม้ได้ ก็คือสูตรนี้ครับ สรุปท้ายสุดก็คือน้ำ200 ลิตรซุปเปอร์ดี100 ซีซียูเรีย300ถึง400 กรัมมีซุปเปอร์ชั่นคือสารเสริมสภาพสารจับ